สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่มีกินแม้ไม่มีม็อบ ครูใหญ่ขอนแก่นพอกันที เทศนาเผด็จการ ชี้ประชาชนรู้ทันหมดแล้ว 14 ตุลาคม 2563 คณะราษฎรประกาศใหญ่นัดชุมนุม ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ตั้งแต่ช่วงบ่าย เคลื่อนย้ายกำลังพล สู่ทำเนียบรัฐบาลตามที่เคยประกาศเอาไว้ได้สำเร็จ แม้ว่ายังไม่ทันถึงรุ่งสางของวัน อย่างที่แกนนำได้ประกาศไว้ว่าจะยุติการชุมนุม กลุ่มมวลชนก็ถูกกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าสลายการชุมนุม พร้อมๆกับมีแกนนำที่ถูกจับในวันที่ 15 ตุลาคม 2563 แต่ค่ำคืนของวันที่ 14 ตุลาคม เมื่อมวลชนปักหลักยึดพื้นที่โดยรอบทำเนียบรัฐบาล ตั้งแต่สะพานมัฆวานรังสรรค์จรดสะพานชมัยมรุเชษฐ์ยาวถึงแยกนางเลิ้ง มวลชนเรือนหมื่นเข้าประชิดเต็มพื้นที่ ปูเสื่อ แผ่นพลาสติก ตั้งเต็นท์พร้อมค้างคืน แน่นอนเรื่องปากท้องต้องมาก่อน ปักหลักยึดพื้นที่ได้แล้ว ร้านรวงต่างๆก็เข็นกันมาตั้งร้าน กางแผงขายสินค้า อาหาร เครื่องดื่ม ไปจนถึง prop ต่างๆกันทั่วหน้า ไม่ต่ำกว่า 50 ร้าน มีตั้งแต่สินค้าที่ระลึกของม็อบ ทั้งเสื้อ หมวก หมุดคณะราษฎร หรือแม้แต่สติกเกอร์และริบบิ้นสีขาว ไปจนถึงเก้าอี้นั่ง เสื่อและพัดคลายร้อน ก็มีให้เห็น เมนูอาหารในม็อบก็มีให้เลือกไม่น้อย ทั้งลูกชิ้นปิ้ง หมึกปิ้ง น้ำดื่ม ข้าวโพดคลุก ไอศครีม โตเกียว ก๋วยเตี๋ยวไก่ ข้าวเหนียวไก่ทอด ไปจนถึงเคบับแบบตลาดนัดต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่กาแฟซอง ที่ถือกาน้ำมาพร้อมเดินให้บริการถึงที่นั่ง บ้างก็มีเหล่าจิตอาสา ที่นำน้ำอาหารมาแจกให้กับผู้ชุมนุมฟรีๆ ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็หวังให้ม็อบช่วยให้มีกำไรผ่านเดือนนี้ไปได้ แม้ว่าออกมาตั้งแผงขายในวันนี้พ่อค้าแม่ค้าจะบอกว่าขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็เข้าใจว่าเป็นเพราะประชาชนก็ไม่ได้มีกำลังซื้อ เมื่อถามว่าคิดเห็นอย่างไรกับการชุมนุมของเยาวชน แม่ค้าคนหนึ่งบอกว่าเด็กเดี๋ยวนี้มีความคิด 7-8 ขวบก็มีความคิดแล้ว เด็กเขารู้เขาฉลาดและกล้าแสดงออกก่อนจะเก็บของกลับบ้าน เมื่อผู้คนเริ่มซาลง วันดียังขอทิ้งท้ายว่าอยากเห็นคนเก่งเข้ามาบริหารประเทศบ้างแล้ว ใครก็ได้ขอให้เก่ง เพราะตอนนี้ชาวบ้านจะตาย คนจนไม่ไหวจริงๆ เจ้าของร้านลูกชิ้นปิ้งรับว่าออกมาวันนี้รู้สึกว่ากลัวจะมีการสลายการชุมนุม แม่ก็โทรมาถามว่าจะเข้ามาจริงๆหรือเปล่า แต่เราก็ต้องเสี่ยง เพราะถ้าขายได้ก็ได้เงิน ใจจริงก็อยากให้ม็อบอยู่ไปถึงวันเสาร์อาทิตย์ที่เราลงทุนมา มันจะได้ทุนคืน ในฐานะประชาชนคนไทย ก็อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในประเทศ ไม่ว่าใครก็ได้ที่มา ก็อยากให้เขาทำให้เศรษฐกิจมันดี ที่ผ่านมาอยู่มานานก็ไม่มีอะไรดีขึ้น อยากให้จบลงด้วยดี ให้เขาฟังเสียงเราบ้าง ทุกวันนี้ลูกไปเรียนก็กังวล กลัวว่าจะเกิดความรุนแรงเหมือนในข่าว นี่เป็นความกังวลที่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับระบบการศึกษาไทย เมื่อถามว่าหลายคนบอกว่าม็อบทำให้เศรษฐกิจไม่ดี เห็นด้วยหรือไม่ พ่อค้ารถเข็นผลไม้หัวเราะ ก่อนบอกว่าไม่มีม็อบก็เงียบ ก่อนว่าอยากให้ประยุทธ์ออกไป หากทำไม่ได้ก็ออกไป ให้คนอื่นมาทำ พร้อมว่าที่จริงหากทุกที่มันเจริญเหมือนกัน ก็อยากกลับไปอยู่บ้านที่สุรินทร์ อยากอยู่กับพ่อแม่ อยากเห็นความเจริญกระจายออกไปบ้าง ป้าขายน้ำเผยว่าจริงๆก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง อยากให้คนเก่งมาทำงาน เรารู้ไม่เป็นใคร เราก็ต้องทำมาหากิน แต่ทุกวันนี้มันหนักไปหมด ป้าขายของดีมาตลอดชีวิต แต่พอเป็นรัฐบาลนี้ต้องไปกู้เงินเข้ามาขายของ ชีวิตไม่เคยเป็นหนี้ ก็มาหนักเอาช่วงไม่กี่ปีนี้เลย ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่แยกราชประสงค์ เวลา 19:25 น.นายอรรถพล บัวพัฒน์หรือครูใหญ่ขอนแก่นพอกันที ขึ้นปราศรัยโดยมีเนื้อหาสรุปว่า ตี 4ของวันนี้มีการสลายการชุมนุม ถามว่ามีเหตุผลอะไร ในช่วงเวลาดังกล่าว นายอานนท์ นำภาบอกให้คนทยอยออกไป ในขณะที่ตัวเองยืนหยัด ตนขอปรบมือให้หัวใจนายอานนท์ ล่าสุดถูกควบคุมตัวไปเชียงใหม่แล้ว วันนี้ที่เรามารวมตัวกัน เหนื่อยหรือไม่ เราสู้กันมาตั้งแต่เดือนกุมภาหยุดไปพักหนึ่งตอนโควิด-19 ระบาด พวกเราพูดในสิ่งที่พวกเขาไม่อยากให้พูด เรารื้อโครงสร้าง แฉทุจริต หยิบประเด็นวิชาการมาเผยแพร่ ทั้งความเท่าเทียมทางเพศ ปัญหาสิ่งแวดล้อม ทรงผมนักเรียนเกรียนและติ่งหู นายทุน ทั้งหมดนี้คือการรู้เท่าทันเผด็จการ นายอรรถพลกล่าวว่า พวกเราต้องการนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง ไม่ว่าธนาธร ปิยบุตร สุดารัตน์ ถ้าไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็ไม่เอา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ